คลิปนี้ขอทายศัพท์เกาหลีพื้นฐานค่ะ มาดูซิว่าได้กี่คำ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับ KHEM KOREA นะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ ทุกคนเข็มมีข่าวจะแจ้งก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในการทายศัพท์ในวันนี้นะคะ เรื่อง2เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือ Facebook เข็มโดนแฮ็กไปใช่ไหม Facebook เข็มโดนแฮ็กไปนะคะ แล้วก็เข้าไม่ได้เข็มก็เลยตัดสินใจทำ Facebook ใหม่เนาะชื่อว่า KHEM KOREA เรียนภาษาเกาหลีกับเข็มนะ ตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ 3,000 คนนะคะ แต่ไอ้เพจ700,000 370,000ก็คือไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็คือหยุด active แล้วเนาะ ใครที่กำลังติดตามหรือว่าเรียนเนื้อหาภาษาเกาหลีเก็บคำศัพท์เก็บเนื้อหาอยู่อย่าลืมไปติดตาม account ใหม่นะ แล้วก็เรื่องที่2ค่ะ ล่าสุดเลยในอาทิตย์นี้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ ก็คือTikTok KHEM KOREA ค่ะ มีผู้ติดตาม 340,000 ท่านนะคะ ปิวจ้ะหายไปต่อหน้าต่อตาคือหายเลยใช้งานไม่ได้ เขาแบนเข็มไปเลยนะ เนื่องจากว่าเข็มมาสอนข้อสอบแล้วเนี้ยเราพูดถึงไก่ตุนโสมค่ะ แล้วเราเข็มพูดถึงไก่ตุนโสมหลายๆรอบแบบตุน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 ก็คงจะแบบจับว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ย ก็เลยแบนไปเลย โอ้ยแกเกิดเรื่องอะไรกับฉัน ดังนั้นนะคะ ตอนนี้ TikTok KHEM KOREA เองก็โดนแบนเหมือนกัน ตอนนี้เปิด Account ใหม่แล้ว ชื่อว่าเข็มจุดโคเรียนะคะ ใครชอบดูคลิปสั้นๆ คลิปสนุกๆนะ ก็ไปติดตามที่ TikTok ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ฉันจะร้องไห้ อ่ะ ทีนี้ไปเริ่มกัน เดี๋ยวเข็มจะอ่านคำศัพท์ แล้วทุกคนลองทายนะคะ ว่าแปลว่าอะไร โอเคนะ คำแรก 먹어요 먹어요กิน 먹어요 กิน 와요 와요 มา มา ได้ไหม 와요 มา 가요 가요 ไปค่ะ ไป 해요 해요 ทำ ทำ คำถัดมา 알아요 알아요 รู้ ทราบ รู้ทราบได้หมดเลย 알아요 말해요 말해요 พูด 말해요 พูด 봐요 봐요 ดู ดู 배워요 배워요 เรียนค่ะ เรียน 사랑해요 사랑해요 รัก รัก 일해요 일해요 ทำงาน ถูกต้อง ทำงานนะคะ 자요 자요 นอน 자요 นอน 서요 서요 เขียนค่ะ คำว่า 써요 นอกจากแปลว่าเขียนแล้วยังแปลว่าใส่ได้ด้วยใส่หมวกแบบนี้เนาะ แปลว่ารสชาติขมได้ค่ะ แล้วก็แปลว่าอะไรนะ ใช้งานได้ด้วย หลายความหมายมาก ทาดาโย ทาดาโย ปิด ถูกต้องค่ะ ทาดาโย ปิด ซาโย ซาโย ซื้อ ซาโย ซื้อ 팔아요 팔아요 ขาย 팔아요 ขาย 팔아요 ขาย 열어요 열어요 เปิด 열어요 เปิด 열어요 เปิด 요리해요 요리해요 ทำอาหารค่ะ ทำอาหาร 요리해요 ทำอาหาร 마셔요 마셔요 ดื่ม 마셔요 ดื่ม 마셔요 ดื่ม 노래해요 노래해요 ร้องเพลงค่ะ 노래해요 운전해요 운전해요 ขับรถค่ะ 운전해요 ขับรถ 기다려요 기다려요 คำนี้ล่ะ รอค่ะ เก่งมาก 기다려요 รอ 놀아요 놀아요 เล่นค่ะ 놀아요 เล่น 놀아요 เล่น 도와줘요 도와줘요 ช่วยค่ะ ให้ความช่วยเหลือใช่ไหม <laughs> 도와줘요 ช่วยน้องเขาหน่อยตอนเนี้ย <laughs> 도와줘 들어요 들어요 ฟังค่ะ 들어요 ฟัง 줘요 줘요 ให้ค่ะ 줘요 ให้ 줘요 ให้ 받아요 받아요 รับค่ะ 받아요 รับ 받아요 รับ 올라가요 올라가요 ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไป 내려가요 내려가요 ลงไป ลงไป 내려가요 켜요 켜요 เปิดค่ะ แต่เป็นเปิดประเภทเปิดไฟ เปิดสวิตช์ เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะ 켜요 꺼요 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 ปิดค่ะ ปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดไฟ 그려요 그려요 วาดค่ะ วาดรูป วาดภาพ 그려요 지불해요 지불해요 จ่ายค่ะ จ่ายบิล จ่ายบัตร จ่ายค่าบ้าน จ่ายได้หมดนะคะ 지불해요 청소해요 청소해요 ทำความสะอาดค่ะ เก่งมาก 청소해요 청소해요 ทำความสะอาดนะ 운동해요 운동해요 ออกกำลังกายค่ะ เล่นกีฬาก็ได้ 운동해요 사용해요 사용해요 ใช้งานค่ะ ใช้สอยค่ะ 참여해요 참여해요 เข้าร่วมค่ะ เช่น เข้าร่วมอีเวนต์ เข้าร่วมงาน เข้าร่วมคลาสเรียนแบบนี้เป็นต้น 참여해요 앉아요 앉아요 นั่งค่ะ เก่งมาก 앉아요 นั่ง 서요 서요 ยืนค่ะ 서요 ยืน 나가요 나가요 ออกไป 나가요 ออกไป 그러면 들어와요는요? 들어와요 들어와요 เข้ามาค่ะ เก่งมาก 들어와요 เข้ามา 들어와요 เข้ามา 만나요 만나요 พบกัน เจอกัน 만나요 만나요 이야기해요 이야기해요 พูดคุยค่ะ คุยกันเมาส์กันแบบนี้ใช้คำว่า 이야기해요 ได้เลยค่ะ 시작해요 시작해요 เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นได้หมด 시작해요 끝나요 끝나요 เขียนว่า 끝나요 ออกเสียงว่า 끝나요 นะคะ มันมีกฎการออกเสียงเพิ่มเติมเนาะ ตรงนี้เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะ 끝나요 จบค่ะ เสร็จเลิก 끝나요 타요 타요 ขี่ขึ้น ขึ้นรถ ขึ้นเรือ บ้านเราขึ้น เรียกขึ้นรถลงเรือนะ บ้านเขา 타요 ได้หมดเลย 샤워해요 샤워해요 อาบน้ำค่ะ 샤워해요 อาบน้ำด้วยการใช้ฝักบัวนะ 샤워해요 มันมาจากภาษาอังกฤษใช่ปะ shower เนาะ 샤워해요 불러요 불러요 เรียกค่ะ หรือว่าร้องก็ได้ แบบร้องเพลง หรือว่าเรียกชื่อคนก็ได้ 불러요 살아요 살아요 อาศัยอยู่หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะ แบบคนนั้นยังอาศัยยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ 살아요 살아요 걸어요 걸어요 เดินค่ะ 걸어요 เดิน 걸어요 เดิน 달려요 달려요 วิ่งค่ะ 달려요 วิ่ง 뛰어요 ก็วิ่งเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันค่ะ 달려요 วิ่ง ถูกกี่คำ คอมเมนต์บอกเขมหน่อยนะคะ ถูกหมดไหม น่าจะถูกหมดนะ เพราะว่ายังเป็นน้องกลุ่มนี้เป็นคำศัพท์กลุ่มคำกริยาพื้นฐานที่ได้ใช้บ่อยแน่นอน ดังนั้น ถ้าใครยังเก็บไม่หมดอย่าลืมกลับมาเก็บนะ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ได้ใช้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เก่งมากทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะว่าติดตาม Facebook อันใหม่ของเข็มนะคะ ชื่อ KHEM KOREA นะ แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อ KHEM KOREA เหมือนกันค่ะ เข็มจุดโคเรีย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากครีเอเตอร์ภาษาเกาหลีหน้าใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ 안녕.